สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2566 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภนี้ค่อนข้างดีในเดือนธันวาคมเลยนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตนุลักษณ์ของเขาเนี่ยได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งดีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะคือดาวศุกร์นั่นเองดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีตุลในวันที่1ธันวาคมเวลา 23:30 น.ถึงแม้ว่าจะโคจรเข้าสู่เรือนอรินะคะซึ่งเป็นเรือนแห่งปัญหาเรือนแห่งอุปสรรคเนี่ยนะคะแต่ว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ก็เข้ากฎเกณฑ์อยู่นะคะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเองก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะจะสามารถ ต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ต่างๆได้ สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีนะคะก็เป็น ตัวตนของเราที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ นำพาโชคลาภนำพาความอุดมสมบูรณ์มาสู่เจ้าชะตานั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภแต่ตัวท่านเองอาจจะมีความหงุดหงิดมีความใจร้อนมีความ ทำอะไร แบบ เหมือนกับรีบร้อนนะคะรีบเร่งนะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่ตัวท่านเองเนี่ยมี sixth sense ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปสัมผัสกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปไหว้พระ ไปไหว้พระไปขอพรเนี่ยนะคะในสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะหรือได้ไปสถานที่โบราณสถานอย่างนี้ก็ได้นะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภ อย่างไรก็ดีเนี่ยขอให้ท่านทำใจนิ่งๆนะคะทำใจอย่าฟุ้งซ่านนะคะและคุณก็จะคิดอะไรออก และคุณก็จะมีความสุขแก้ไขปัญหาได้นะคะตัวเราเนี่ยมีมฤตยูกุมไม่พอเนี่ยมีดาวอังคารเล็งอีกเนี่ยนะคะมันก็จะเหมือนใจร้อนมากขึ้นนะคะแล้วดาวอังคารนี้ก็อยู่ร่วมกับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวไม่ค่อยถูกกันนะคะกับดาวอังคารมันก็เลยส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยบางทีก็จะมีความหงุดหงิด ความไม่ได้ดั่งใจ และใครที่มาติดต่อมาสัมพันธ์บางทีก็ เราก็ฟังคำพูดเขาแล้วไม่ถูกหูนะคะ ฟังแล้วก็เหมือนกวนโทสะได้อันนี้ต้องระวังนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าลูกค้าหรือคนที่เข้ามาใกล้ชิดเข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือแฟนเราได้ด้วยอันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษ ทีนี้สิ่งที่เรามองเห็นอีกเนี่ยการเงินการทองเนี่ยนะคะ เราก็จะได้มาจากการทำธุรกิจของเรานั่นแหละ นะคะโดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจส่วนตัวการเงินการทองก็มาจากลูกค้าเยอะมีหลากหลายเนี่ยนะคะ แต่ปัญหาก็ตามมาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาด้วยแต่ก็ มีส่วนได้ด้วยมีส่วนที่จะต้องแก้ไขด้วยนะคะในสิ่งเหล่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราค่ะถ้าตัวเรามีสติดี รอบคอบดี คิดก่อนพูดไม่ใจร้อนเวลามีปัญหาเข้ามากระทบ เราจะไม่ค่อยเสียหายนะคะเราจะไม่เสียหายเราจะผ่านไปได้นะคะเราจะผ่านไปได้เพราะเราก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะเราเกตกลุ่มรักเราอยู่เนี่ยนะคะ ทีนี้ เรามาดูเรื่อง การงานอื่นๆอีกนะคะการงานของเราเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวราหูอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเห็นไหมคะการงานเนี่ยส่งผลดีส่งผลให้เจ้าชะตามีลาภผลที่ดีแล้วก็ดาวเจ้าเรือนศุภะก็อยู่ในเรือนการงานด้วยเพราะฉะนั้น หน้าที่การงานคุณมีโอกาสที่เจริญก้าวหน้าเยอะอยู่นะคะมีโอกาสที่จะพัฒนา ไปอย่างดีนะคะเพราะว่าการงานของคุณค่อนข้างที่จะเด่นชัด ทีนี้ สิ่งที่คุณ ต้องรู้ก็คืองานใหม่ๆหรืองานที่คุณ ทำมาไม่นานหรือว่างานเสริมขึ้นมาเนี่ยบางทีมันจะติดขัดได้นะคะติดขัดได้ก็อันนี้เราอาจจะต้องระวังมากหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายใหญ่โต ก็คืออาศัยความละเอียดความรอบคอบ มันก็จะผ่านพ้นไปได้หมดนะคะจะไม่ติด แล้วมีโอกาสที่จะได้งานเยอะอยู่นะคะใหม่ๆเยอะด้วยนะคะก็ค่อยๆดู ค่อยๆคิดค่อยๆใช้สติปัญญา ในการ คิดในการตัดสินใจรอบคอบนะคะถึงจะผ่านพ้นไปได้ถ้าเรา ไม่ตั้งสติดีๆเนี่ยนะคะบางทีการแก้ไขเราก็จะผิดพลาด จะกลายเป็นการแก้ไขโดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามากระทบคุณในช่วงนี้เนี่ย ดูโดยรวมแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้เพราะว่า ดาวตนุรักของคุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งดีนะคะ มีโอกาสที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จได้ดีเยี่ยมเลย นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยดาวคู่ครองคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรค่ะความรักค่อนข้างมั่นคงนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีความขัดใจกันบ้างความไม่เข้าใจกันบ้างหงุดหงิดใส่กันบ้างแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะคะมันก็ไม่ถึงขั้นกับที่จะต้องแตกหักหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ความรักเนี่ยมันก็ ยังไปได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า ดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรเล็งรักอยู่นะคะแล้วก็มีดาวพุธที่มันไม่ค่อยถูกกับดาวอังคารเนี่ยอยู่ด้วย มันก็จะทำให้เราหงุดหงิดได้อีกทั้งดาวศุกร์เป็นดาวความรักอีกดวงหนึ่งเป็นเกษตรค่ะแต่ว่าอยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้ดูแล้วความรักมันดีแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ติดขัดได้ แต่ก็จะแก้ไขและผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปกังวลอะไรสำหรับคนที่ มองหาคนคุยเนี่ยนะคะอยากมีแฟนดูแฟนเนี่ยมีโอกาสพบรักไหม มีโอกาสนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นคู่ที่คุณยังไม่ค่อยถูกใจนะคะถ้าเข้ามาช่วงนี้นะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาพร้อมกับปัญหาต่างๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นปล่อยผ่านไปก่อนดีกว่านะคะก็จะดีสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะแล้วก็คุณก็มีโชคมีลาภเนี่ยนะคะก็อาจจะได้โชคได้ลาภบ้างเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะได้บ้างนะคะแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะก็ต้องไปดูด้วยแต่ว่าก็มีจังหวะมีโอกาสที่ดีด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภอันนี้ก็ฟังเป็นไกด์ไลน์นะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต แต่ว่าช่วงที่จะต้องระวังนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ก่อนวันที่17ธันวาคมเนี่ยก่อนดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะคะช่วงนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับคู่ครองคนรัก หรือว่าหุ้นส่วนลูกค้าคู่สัญญาได้มากหน่อยนะคะแล้วก็รวมทั้ง ระวังการบาดเจ็บนะคะ การทำอะไรแล้วเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆขึ้นมาได้นะคะ นี่ก็ลองดูนะคะอาจจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ของตัวเองให้มากด้วย สำหรับคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภเนี่ยนะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนอริอีกทั้งเรามีดาวอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ยนะคะเล็งลักเราอยู่ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่17เนี่ยนะคะ เป็นดาวที่ว่าบาดเจ็บได้ง่ายเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังมากหน่อย แต่เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายนะคะย้ายออกไปหลังวันที่17เวลาตี 3ไปเนี่ยอันนี้ก็เบาบางลงนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องการพูดคำจา การทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วนคู่สัญญา หรือแฟนเราด้วยแค่นั้นนะคะหรือบางคนไม่ได้ทะเลาะหรอกแต่เกิดการติดขัด เกิดปัญหานะคะ เกิดการสื่อสารและไม่เข้าใจ เกิดการตกหล่นเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็แทนที่จะได้ไวก็ เชื่องช้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยทำให้ติดขัดบ้าง อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นสรุปก็คือต้องรอบคอบ ต้องรอบคอบและก็ละเอียดมากหน่อย คิดก่อนพูดด้วยแล้วก็คิดก่อนทำแล้วจะปลอดภัยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคมฝากไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะเป็นแนวทาง แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะเพราะว่าหลังวันที่ 26 ไปเนี่ยนะคะดาวตัวตนของเราเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ในเรือนปัตตนินะคะได้ตำแหน่งเป็นประนะคะก็อาจจะอ่อนด้อยลงไปบ้างนะคะ แต่ช่วงนั้นเราก็จะ เหนื่อยหน่อยนะคะก็จะช่วยเหลือคนอื่นเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะทำงาน เพื่อคนอื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ แต่ก็มีความสุขนะคะแต่ก็มีความสุขดีแล้วก็มีดาวคู่มิตรอยู่ร่วมด้วยก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปนะคะ แล้วก็ เป็นดาวคู่ธาตุนะคะไม่ใช่ดาวคู่มิตรดาวคู่ธาตุเพราะว่าดาวคู่มิตรคือดาวอังคารเนี่ยนะคะก็จะอยู่ร่วมกับเราถึงแค่วันที่27ก็ย้ายออกไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะ เป็นลักษณะดาวคู่ธาตุนะคะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยได้อสิติธาตุด้วยนะคะช่วงนั้นก็ยังเป็นดาว ที่ดีให้ส่งผลดีอยู่ถึงแม้ว่าตัวเราได้ตำแหน่งเป็นประนะคะแต่ได้ดาวคู่อสิติธาตุนะคะอยู่ในธาตุน้ำ ธาตุน้ำดาวศุกร์ดาวพุธนะคะเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้นมีคนช่วยเหลือมากขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นจุดดีๆของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะฝากไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิต แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดภัยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ